สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพามาเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ปกติมีไอ้ตัวนี้นะของผมอะ เนี่ยคือตัวรับสัญญาณ Wi-Fi เนี่ยนะครับ พอดีผมชนมันหักตะกี้เนี่ย แล้วก็ ไม่มีตัวใหม่ยังไม่ได้ซื้อมานะครับ ให้เราแก้ปัญหาโดยวิธีนี้นะครับ นี่เอามือถือเครื่องนึงมานะครับ แล้วก็พร้อมเสียบสาย ยู เอส บี นะ คือของคอมผมเป็น พี ซี เนาะ มันจะไม่มีที่รับ Wi-Fi นะ พี ซี ผมอะ แล้วให้เราเสียบเข้าไปนะครับ เสียบกับมือถือเข้าไปนะ สักครู่นะครับ นี่เสียบเสร็จแล้วจะขึ้นแบบนี้นะ ทุกคนก็เข้ารหัสผ่านไป นะครับ ตอนนี้ยกเลิกไปก่อน เสร็จแล้วให้มาตรงนี้นะครับ ไปที่ Setting นะ ตัวนี้นะครับ แล้วก็เข้ามาที่ Hotspot นะครับ จะมีคำว่า Hotspot อยู่ แล้วก็จะมีคำว่าแชร์เน็ตมือถือนะครับ ตัวนี้ใช้ผ่าน Wi-Fi ได้เลยนะครับ เราเปิด Wi-Fi แล้วก็แชร์ผ่าน ยู เอส บี ได้เลยนะครับ เราเปิดตรงนี้นะ ปกติจะไม่ขึ้นนะเนี่ยจะขึ้นลูกโลกแบบนี้นะ เดี๋ยวเปิดแบบนี้นะครับ เลื่อนเปิดได้เลย เปิดปุ๊บนะครับนี่เชื่อมต่อแล้ว ตรงนี้ก็จะขึ้น Connect นะครับ นี่จะเป็นสัญลักษณ์ รูปเป็นรูปนี้เลยนะครับนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆใช้งานก็ไปลองทำดูนะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ